โอ้โหพี่น้องเจอเมนูเด็ดเข้าไปแล้วเนี่ยนะเป็นเป็ดกับหมูฮะผัดกะเพราใช่ไหมเนี่ย
หมูแดงด้วยหมูกรอบสามอย่างเลยรวมกัน
อ่า อืม อ่าหมูแดงหมูกรอบนะเดี๋ยววันนี้ น้าเล็กจัดสักหน่อยนะสักนี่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  นี่ฮะ โอ้โหร้านนี้เขาถือว่า มีของกินเยอะแยะเลยนะนี่ฮะ เนี่ยอันนี้ก็เป็น ปลาอะไรปลาสลิดเหรอ ปลาสลิด ทอดกรอบนะก็น่ากินนะ นี่ข้าวกุนเชียง ข้าวผัดนะแล้วก็ ข้าวคลุกกะปินะโอ้โหน่ากินทั้งนั้นเลยเนี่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 ยดูฮะ วันนี้พามาดูอีกรอบหนึ่งนะ นี่ฮะ
หมูแดงเป็ดหมูกรอบ
นี่
รวมมิตรอยู่สามสหาย
ดูฮะน่ากินทั้งนั้นเลยเนี่ยฮะนี่
อันนี้เป็นไก่เทริยากิ
โอ้โห เนี่ยนะนะฮะ
อันนี้ข้าว
อืม
อันนี้เป็นข้าว
อ่าเป็นข้าว
น้ำจิ้มแจ่วค่ะอร่อยมาก
อืม นะ
ร้อยร้อยยี่
อ่ะ อ่ะน้าเล็กขออันนี้กันละกันนะ โหมื้อนี้ตลาดนัดของเรานะน้าเล็กจัดเลยฮะกะเพรารวมมิตรมีเป็ดย่าง หมูแดงหมูกรอบ นะแถมมี ไข่ต้มซะด้วยนะเนี่ยละ ห้าสิบบาท น่ากินหรือเปล่าล่ะอือหือเนี่ยมากินกับน้าเล็ก มากินกับน้าเล็กอีกแล้ววันนี้นะมื้อเที่ยง ลองดูว่ามันจะเผ็ดหรือเปล่าเพราะดูสีสันแล้ว เนี่ย เนี่ย ดูน่ากินนะ อืม อร่อยฮะอร่อยเติมผักหน่อย เป็นเห็ดแล้วก็เป็น <coughs> ถั่วแปบเป็น ถั่วลันเตา แล้วก็แครอทมันก็จะหวาน นี่ก็มีทั้งหมูกรอบมีทั้งเป็ดมีทั้ง หมูแดงนะมีทั้ง ผักเนี่ยสุดยอด ก็ไม่ได้เผ็ดมากมาย ถือว่าทานได้ มีไข่ต้มให้แก้เลี่ยนด้วย ก็ <coughs> ร้านตลาดนัดเราเนี่ยนะ ชื่อว่าร้านลุงตู่เป็ดย่างนะเมื่อกี้ก็มีหลากหลายเลย ข้าวไก่ ย่างไก่อบอะไรนะเทริยากินะ เป็ดย่างก็มี อร่อยครับเนื้อเป็ดแน่นๆนะ เนื้อหมูแน่นๆเลย นะชิ้นใหญ่ๆใส่ต้องฉีกหน่อยมันใหญ่จัด อ่ะ <coughs> มื้อนี้นะมื้อกลางวันก็พามากิน ข้าว ผัดกะเพรารวมมิตรนะ มีทั้งเป็ดย่างมีทั้ง หมูแดงมีทั้งหมูกรอบนะก็ อร่อยนะเน้นๆแล้วมีไข่ต้มด้วยครึ่งลูกนะ นอกนั้นก็มีผักเป็นเห็ดเป็นถั่วลันเตาแล้วก็ หัวแครอทนะ ก็เข้ากันดีอร่อยนะก็ลองหาทานกันดูฮะร้านข้างล่างที่ชื่อว่า ร้านลุงตู่เป็ดย่าง อร่อยฮะ